สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พี่สายลมนะคะ กับเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะ รถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่สายลมจะพามาชมรถเข้าใหม่คันนี้กันนะคะ Toyota Revo G ปี 2016 เครื่อง 2.4 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ รถคันนี้นะคะเราขายแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนอยู่ที่ 6,000 นิดๆนะคะ คุณลูกค้า รถคันนี้นะคะสามารถออกได้นะคะ ทุกอาชีพเลยนะคะ ออกง่ายนะคะทำงานมีเงินเดือนไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้นะคะ ใครอยากมีรถนะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลกับเราได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เครื่องเดิมนะคะ สีเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถทดลองขับได้ที่เต็นท์เบียร์เจริญยนต์ของเราค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายนะคะ วันรับรถนะคะ เสี่ยเบียร์พร้อมเปย์ 5,000 บาทก็ยังได้เช่นเดิมนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกรายการก่อนส่งมอบรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถนึกถึงเรานะคะ เต็นท์เบียร์เจริญยนต์ค่ะ